สุขสวัสดีสำหรับญาติพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงที่มาร่วมงานประเพณีสงกรานต์ของเราของวัดท่าศาลาในปีนี้นะครับ ก็สำหรับการจัดงานประเพณีสงกรานต์ของเรานั้น ก็รู้สึกว่าจะงดมาตั้งแต่ปี 63 เนาะที่ว่าเป็นโควิดนะครับ พอดีวันนี้ปีนี้ที่ว่าทางรัฐบาลเปิดโอกาสให้เราได้จัดได้ พอดีเราก็ได้รับการสนับสนุนจาก คุณประเสริฐแซ่โง้หรือว่าเสี่ยกุ้งของเรา ที่ท่านสนับสนุน ดนตรีนะครับและท่านยังได้ มีจิตใจใส่ศรัทธาที่จะปรับปรุงเมนของเราด้วย โดยงบประมาณ 1,200,000 บาทขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้เสี่ยกุ้งเราด้วยนะครับ วันนี้ท่านมาเป็นประธานในงานเรา นะครับจริงๆแล้ว ท่านไม่ออกงานให้ใครง่ายๆนะปีนี้ท่าน โอ้เสี่ยกุ้งท่านคงไม่ร้องเองหรอกมั้ง ครับก็สำหรับการจัดงานในปีนี้ ไม่มีการแอบแฝงนะครับก็ขอชี้แจง ให้ญาติพี่น้องได้รับทราบนะครับ สำหรับของชำร่วยหรือว่าอะไรนั้นเราใช้เงินงบประปานะครับขอชี้แจงนิดนึงนะครับ ของชำร่วยผู้สูงอายุนะครับเราใช้เงินประปาหมู่บ้านนะครับดนตรีเราไม่ได้จ้าง ก็ได้รับความเมตตาจากเสี่ยกุ้งของเรา นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านอย่าไปคิดว่าเราไปเอาเงินท่านใดมาในการสมัครสสนะครับ ส่วนใครจะมาหาเสียงเราไม่ว่าแต่ว่า เราขอชี้แจงตรงนี้ก่อนว่าเราไม่ได้ ไปเบียดเบียนใครมานะครับ ก็จะมีเบียดเบียนก็รู้สึกจะมีของท่านรองเอก ท่านอัศกรเทนวันเมื่อกี้ท่านมา ท่านก็ให้เบียร์2 ลังเนาะ ท่านรองนายกเทศมนตรี เสียงตบมือให้ท่านรองอัศกรเทนวันนิดนึงนะครับได้เบียร์มา2 ลังเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวถ้าโต๊ะไหนไม่พอก็เดี๋ยวติดต่อท่านผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ชี้แจงมากนะครับก็เดี๋ยวขอชี้แจงนิดนึงวันนี้นะครับเวลา บ่าย 3 โมงก็จะเริ่มพิธีสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวท่านผู้สูงอายุนะครับ ท่าน ก็สำหรับท่านที่มาร่วมงานก็เชิญสนุกสนานด้านหน้าเวทีได้นะครับกับ บิ๊กเสี่ยกุ้งของเรา นะครับ เดี๋ยว พอนั่งไปไม่ได้เต้นแล้วเดี๋ยวจะหาเสียใจว่าทำไมไม่ได้เต้นเนาะ ครับ
โอ้โหร้อนจริง
อ๋อเสี่ยกุ้งท่านไม่ขึ้นครับผมเคลียร์มาแล้ว ท่านไม่ขึ้นครับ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  ครับ ท่านตั้งใจมาช่วยวัดท่าศาลาเราโดยตรงท่านไม่ขึ้นเวทีนะครับ ครับ ท่านที่จะสนุกสนานด้านในเวทีนะครับ ถึงบ่าย3 โมงเราจะเข้าสู่พิธีสรงน้ำพระแล้วก็รดน้ำหัวผู้สูงอายุนะครับ ก็ไม่เสียเวลามากก็เชิญสนุกสนานกับ บิ๊กกุ้งเราได้เลย เชิญนักร้องครับขอบคุณครับ